ครับหลังจากที่อาจารย์จุ้ย brief แล้ว เราก็เข้าสู่ห้องซิมครับอ่าเจอแอร์โฮสเตสด้วยอ้าวเข้าสู่ห้องซิมแล้วครับ โอ้โห นี่ซิม Boeing เจ็ดสามเจ็ดครับ นี่อาจารย์จุ้ยครูการบินของผมฮะ
ครับผมขอบสวัสดีครับ
จะบันทึกไปเลย ลง YouTube ด้วยครับ โอ้โห ไม่ได้มาตั้งปีหนึ่งนี่ฮะ นี่คันเร่งเครื่องบิน Throttle Speed Brake อันนี้ engine ใช่ไหมอาจารย์
อันนี้เป็น engine
สตาร์ทเครื่อง
ใช่ครับ เป็นอ่าตัวที่จะฉีดน้ำมันเข้าไปในเครื่องครับ
ครับ
ครับผมแต่ถ้าตัวสตาร์ทจริงๆจะอยู่ตรง
นี่สตาร์ทอยู่นี่ อ่า เดี๋ยวผมจะเรียนทั้งหมดแล้วครับ อ่า อันนี้ก็เป็นแผง autopilot ซึ่งจะมีความสัมพันธ์กับตัวนี้ครับนี่ นั่นที่เก็บล้อ มี เอฟ เอ็ม ซี ใส่ route นี่ผมก็ทวนความจำตัวเองไปด้วยนะครับ
ครับ
แต่ข้างบนเนี่ยผมไม่ค่อยรู้อะไรเลย เยอะไปหมด
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจัดเก้าอี้กันเลยนะครับเอามือซ้ายครับ จับที่ก้านดำๆนะครับ
จับ
มือขวานะครับ จะมีคันโยกข้างล่างครับ
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตอันโยก
ครับครับผมดึงไปข้างหลังครับ แล้วเอามือซ้ายดึงเก้าอี้เข้าไปครับ ที่ต้องอาจจะต้องใช้สองมือ
อ่าเข้ามาละเลื่อน
โอเค
อ่า
แล้วก็อาจจะเข้าไปอีกนิดนึงครับพี่ที่เท้าจะมี rudder นะครับ rudder pedal เอาไว้เหยียบนะครับ
ครับ นี่ปล่อยได้ยังฮะ
ปล่อยได้ครับนี่ก็ลองเหยียบดูสองเท้าให้มันถนัดนะครับ
ขนาดอ่า
โอเคเหยียบได้นะครับโอเคเรียบร้อยถัดมานะครับ ด้านบนของ rudder จะเป็นเบรกนะครับที่จะต้องสอดเท้าขึ้นมาบนสุดนะครับ แล้วก็เหยียบด้วยปลายเท้าลงมาเท่าๆกันทั้งสองข้าง
ข้างบน อ่าจิกได้แล้วครับ
จิกลงมาโอเคนะครับ เรียบร้อย จัดเก้าอี้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็รัดเข็มขัดนิดนึงครับเข็มขัดไม่อยู่
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเรียงก่อนนะครับ